ข้อที่ 28-40 กำหนดให้นะครับ z1 เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ แล้วก็ z2 เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้ อันเนี้ยอยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในรูปของเชิงขั้วเนาะ โจทย์ถามว่าค่าสมบูรณ์นะครับของ z1 บวกกับค่าสมบูรณ์ของ z2 เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้เทคนิคนะครับจำไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยเอาค่าสมบูรณ์ครับมาแปะที่ z1 แบบนี้ มุมต่างๆ พวกนี้ครับ จะมีค่าเป็น 1 โอเคนะ 1 ไปคูณรูท3เนาะแสดงว่าค่าสมบูรณ์ของ z1 อ่ะก็คือรูท3เลยอ่านไหมอ่ะเอาใหม่เนาะถ้าน้องเอาค่าสมบูรณ์นะครับ ไปแปะที่ z2 เนาะพวกมุมต่างๆ ตรงนี้จะมีค่าเป็น 1 ทันทีครับ และ 1 ไปคูณกับรูท3ส่วน2เนาะน้องก็จะได้รูท3ส่วน2ครับ โจทย์ต้องการเอามาบวกกันใช่ไหมอ่ะจัดรูปนิดนึงเนาะรูท3ข้างหน้าส่วนเป็น1รูท3ด้านหลังเนี่ยส่วนเป็น 2 บวกกันไม่ได้ใช่ไหมครับ น้องก็เลยต้องทำการคูณ 2 ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมเพื่อให้ส่วนมันเท่ากันเนาะ2คูณรูท3ก็จะได้2รูท3ส่วน2คูณ1ก็จะได้2เนาะบวกกับรูท3ส่วน2เนาะส่วนเท่ากันแล้วนะครับ น้องสามารถบวกกันได้เลย โดยการนะครับ สังเกตรูท3ด้านหลังเนี่ยมันมีสัมประสิทธิ์ด้วยนะ เป็น 1 นะครับ เวลาน้องเอามาบวกกันเนี่ยเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันเนาะ2บวก1นะครับ ได้3เนาะรูท3แปะไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัวส่วนนะห้ามบวกนะครับ ต้องเท่าเดิมเป็น 2 ครับ